คือผมไม่เข้าใจจริงๆนะ คือมันจะอะไรนักหนาเนี่ย ผมไม่ได้อยากออกมาปกป้องโค้ชหรือว่านักเตะทีมตัวเองเท่าไหร่นะ แต่เกมเนี้ย มันไม่ใช่จะไปโทษโค้ชหรือโทษนักเตะ ผมนั่งดูตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย มันอาร์เตต้าหรือว่านักเตะแต่ละคนมันทำเต็มที่แล้วจริงๆครับผม คือเราแพ้เนี่ยเราแพ้เพราะ เราแพ้เพราะเขาเล่นได้ดีกว่า เขามีจังหวะที่เฉียบคมกว่า เราทำได้เต็มที่เท่าที่เรามีแล้ว และนักเตะของเราแต่ละคนมันไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรเยอะจนไปทำให้เสียประตู ให้ต้องไปด่า หรือว่าเราไม่ได้แพ้ทีมเล็ก เราไม่ได้แพ้ทีมที่แบบ แบบแพ้ขาดลอยอะไรขนาดนั้น วันนี้เราแพ้ลิเวอร์พูลอยู่จังหวะเดียวก็คือจังหวะฟรีคิกที่โซบอสไลน์เขาทำได้ดี เราต้องชมเขา เราต้องให้เกียรติเขา เราชนะก็ก็ให้เกียรติเขาไป เออ อีกอย่างหนึ่งอ่ะไปโทษอาร์เตต้าเนี่ย ผมว่าอาร์เตต้าวันนี้มันทำได้ดีแล้วนะ การเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนตัวที่แบบ โอเคอ่ะ คือจะให้ว่าบางคนบอกว่าจัดทำไมไม่จัดโอเดงการ์ดจัดมาดูเก้ลงตัวจริง คุณลองคิดอีกมุมหนึ่งดิ โอเดงการ์ดมันไม่ได้ซ้อมกับทีมเป็นหนึ่งเป็นอาทิตย์อ่ะ ความฟิตมันยังไม่มีลงมาก็ไม่รู้จะเล่นได้แบบเหมือนเบลิโน่หรือเปล่า ส่วนเอเซ่เนี่ยก็เพิ่งย้ายทีมมายังไม่เข้าระบบจะมาเล่นเป็นตัวจริงเลยมันมันก็ไม่ได้ มาดูเก้วันนี้เองมันผมว่ามันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะ ส่วนซาลิบาจะทำยังไงได้อะก็มันเจ็บอะแล้วมันเจ็บตั้งแต่ก่อนก่อนแข่งแล้วน้องมันพยายามลงแข่งให้นะเออแต่สุดท้ายมันก็ไม่ไหวครับผมก็ อย่าไปคิดอะไรมากเลยครับผมจริงๆนะมันไม่ใช่แบบสถานการณ์ที่เราจะต้องมาด่าโค้ชมาโทษนักเตะทีมเรายังอยู่ในตำแหน่งที่ดีไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น ฤดูกาลมันเพิ่งเริ่มมันไม่ใช่บอลนัดชิงชนะเลิศครับผม บอลลีกเนี่ยคุณจะแพ้นัดนี้หรือแพ้นัดสุดท้ายอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันเยอะมันคะแนนมันเท่ากันครับผมเรายังมีโอกาสให้กลับไปเล่นในบ้านเราให้แก้มืออีก และตอนนี้มันแข่งไปสามนัดเพิ่งตามหลังสามคะแนนอ่ะโอ้โห โอกาสยังเหลืออีกเยอะครับผมจริงๆเออโอ้สู้กันหน่อยครับผมอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งมา อยากให้ทุกคนใจนักสู้เลยอย่าไปหยองดิครับผมแค่นี้อ่ะเออ รอบหน้ากลับมาสู้ใหม่ครับผม